น้ำจิ้มแบบข้นๆเลย สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพอกันกับ แซ่บกับสวดอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้พามากิน ไส้ค่ะ กับน้ำจิ้ม <laughs> ใส่หมูจ้ะ ใส่บ่ใหญ่ สิเป็นหมูหน่อยค่ะได้บ่จ้ะ อืมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบข้นๆเลย ใส่กับข้าวคั่ว <coughs> เฮ้ย ลืมมีดลืมกรรกงกรรไกร อืม อือ เป็นเจ้าขาทาง ใบใหญ่คักผักกาดหอม ผมใส่พลังงาน ใส่พลังงานบางอย่าง โอ้เผ็ดเนี่ยน้ำจิ้ม แซ่บจ้ะ แครอท อืมจิ้มเปรี้ยวหวานจ้ะ เข้มจักหน่อย <laughs> สาวสวนมากินเข้ม โอ้ ยำยากว่ะ เตะเขากูสองสามเที่ยแล้ว สำหรับพี่น้องเฮา ผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> กลับไปเติมพลัง ไปชาร์จพลังจ้ะ บรรยากาศบ้านเฮามันอุ้ยมันดีสุดยอดแล้วค่ะ วันหยุดยาวแล้วค่ะ สี่มื้อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ชดเชยบ่ค่ะ พักเอาแห้งเลยกับต้องคอยมาเฮ็ดงานใหม่ค่ะสู่งานต่อเนาะค่ะเนาะ สู้ๆค่ะ พี่น้องแรงงานบ้านเฮา อืม แบบ เขาจะเอาไปย่ำกับแสบเลยจ้ะ ยำไส้ตัน เมนู บริหารกามจ้ะ เออ นั่งกินเล่นก็ชิวๆค่ะ อืมตอน กับแกล้ม คักปานยังอ่ะ เกือบ ซอยเราแต่เนาะ ซอยตอนหน่อยๆ บางน้ำสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ที่ว่าแขวบ่ค่อยดีปานใดจ้ะ <laughs> แต่แนวมาแก้เผ็ดจ้ะ กากหมู กากหมูรสก๋วยเตี๋ยว เผ็ด อืม แซ่บแซ่บเพิ่นเฮ็ด แจ่ว แดงเพลือ เอาละจ้าพี่น้องอู้ฟอง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า สำหรับผู้ใดที่เลื่อนมาพบมาพ้อมารับชมคลิปหนู ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้ ไม่กินต่อก็จ้านุกแปว แนวมาหั่นกันสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ